สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เพจดังเผยสภาพหูฟ้าเหยื่อนายจ้างทารุณ วิเคราะห์สาเหตุถูกกระแทกรุนแรง เพจ Drama-addict ได้โพสต์ภาพบริเวณใบหูของฟ้า เหยื่อที่ถูกนายจ้างทารุณกรรม และโพสต์ข้อความระบุว่า คนที่อ่านการ์ตูนพวกบากิหรือหมัดอสูรโทคิตะ น่าจะคุ้นกับภาพนี้ อันนี้ของจริงเลย จากรายการโหนกระแส เรียกว่าภาวะหูดอกกะหล่ำ คือสภาพหูที่เกิดจากการได้รับบาดเจ็บที่หู จนเกิดการคั่งของเลือดและน้ำเหลืองในหู ถ้าไม่รีบทำการรักษากระดูกอ่อนในหูจะตาย ทำให้หูผิดรูปได้ หูแบบนี้มักพบในคนที่มีการกระแทกที่บริเวณหัวและหูบ่อยๆ เช่นนักยูโด นักมวยปล้ำ ส่วนเคสนี้ตามข่าวคือถูกทำร้าย ถูกตบตีเป็นเวลานานจนกลายเป็นแบบนี้ ทั้งนี้ฟ้าผู้เสียหายเล่าว่า ทำงานกับเจ๊กั้งนายจ้างมายาวนานกว่า สิบ ปี ซึ่งเจ๊กั้งคนนี้เคยเป็นภรรยาของพี่ชายตน ต่อมาก็เลิกลากันไป แต่ตนยังช่วยงานเจ๊กั้งอยู่ พักหลังมักถูกทำร้ายร่างกายโดยใช้ไม้เบสบอลทุบตี รวมถึงอวัยวะเพศด้วย จนเกิดเป็นแผลเน่าติดเชื้อ และไม่ยอมพาไปหาหมอ หนักสุดถึงขั้นให้กินขี้นก กินฉี่และอึม้า ล่าสุดหลังจากศาลอนุมัติหมายจับ ตำรวจสภ.อินบุรีได้จับกุมเจ๊กั้ง พร้อมกับนายอ้วนแล้ว และพาตัวไปสอบสวนที่สภ.อินบุรี ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ